จ้ะ <laughs> เฮ็ดคือกันละ ดอกงามๆเนาะ อุ้ยจุ่มงามๆเนาะ ใส่ตาที่สามเนาะสองตาเต็มเลยจ้ะ
ดอกน้อยมัน
ปูปู
สองดอก
ใส่ สาม
อืมเขี่ยวไปแล้ว
ฮะ มันหกเนาะ ไปตองหนา
อืม
จ้ะเดี๋ยวดิ หนึ่งบ่ คือเป็นเป็นปูน
สามดอกงาม
โอ้ยจุ่มเดียวเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาไอ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้มาทั้งหมายป่าหนองเม็กจากตำบลห้วยคา อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มามื้อนี้ก็มารอทั้งป่าย่างหน้าจ้ากันตามหาเห็ดเผิ่งเขาใหญ่จ้าพี่น้อง ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเมืองจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมันบ่จ้า มาในวันนี้ก็มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่พฤษภาคมจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าเมื่อวานสาวนางก็ได้ปีนเขาทั้งผู้สองตาจ้ะก็ถือว่ามันได้สองตาเต็มๆจ้ะ มื้อนี้สาวนางก็เดินทางมาซองเมืองเห็ดผึ่งเขาใหญ่เนาะว่ามันออกบ่ตอนนี้ก็เห็นเลยจ้ะดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาใหญ่จ้ะใหญ่ ทอกำปั้นสาวนางเลยเนาะ
ครับ
ปุ้ย จ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆตันๆจ้ะ ตัวนี้ก็สิปลูกไว้เฮ็ดเป็นเสือเพิ่นอีกจ้ะดอกใหญ่ๆจ้ะ เห็ดแดงป่ายางเนาะ แดง ดอกงาม อู้นี่เหยียบ เหยียบ เห็ดแดงน้อยตัวนี้มน ดอกใหญ่เนาะ อืม อุ้ยมัน อุ้ยมันออกไปงานใดนี่ ดอกงามงามเนาะ จ้ะ <laughs> เฮ็ดคือกันละ ดอกงามเนาะ ดอกงามเนาะ เฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง
เห็ดแดง สองดอกเนาะ
จ้ะ
เห็ดอีสานเนาะ
จ้ะจานตับเต่าจ้ะ ดอกยังงามอยู่เนาะ ดอกใหญ่แต่ว่ายังแข็งจ้ะ แดงปลาย่างจ้ะ
เห็ดตับเต่า
บ่ได้มาซองเบิ่งหลายมื้อจนเป็นใหญ่เนาะ มาซองมื้อนั้นจังบ่ทันออก มามื้อนี้เฒ่าแล้วบานแล้วแต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้ะ เมื่อวานเจ้านางก็ได้ขึ้นทั้งผู้สองตาดจ้ะ มื้อนี้มาทางไม้ปลาน้องนิกจ้ะพุ่นดอกนึง ไปไปตรง
สองดอก
ดอกงามๆเลยเนาะ
สามดอกครับ
อยู่ริมฝั่งน้ำ ออกในน้ำเลยเนาะ
ดอกงามๆเลย
จ้ะ โอ้ดอกแข็งดีขนาดเนาะ ดอกใหญ่ๆขาตันๆเนาะ จะมีดอกเนาะ
สองดอกงามๆครับ
โอ้ยดอกงามเนาะ
ครับ
แมงกือกอดไว้
ขอเด้อ
สองตัว แบ่งกันกินเนาะ
ครับ ข้ามน้ำครับ เห็ดแดงครับ
ฝั่งหวยเนาะ ดอกงามๆจ้ะ สองดอก มื้อนี้เอามาสามตาเนาะ จักสิได้หยัง
ครับ รุ่นรุ่นรุ่น
เอาหลายมารุ่นมารุ่นจ้ะ มื้อนี้เจ้านางเอามาสามตาจ้ะ พูดมีเทิงเทิง พูด เอามาสามตา ออกเห็ดแดงหนาแล้วก็เห็ด ผึ่งตับเต่าเห็ดผึ่งเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ดอกงามๆเนาะบ่าว
แม่นครับ
มันหลุนน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มมึงเด้อจ้ะว่ามื้อนี้ สิมานบ่เนาะ มื้อนี้เอาตามาหลายแฮง ปาด จูมมัน ดอกหนาดอกใหญ่เนาะ ลอยแข็ง ดอกงามเนาะ โอ้ ดอกหนาๆเนาะ ขาใหญ่ๆ เกียร์ถือ ไปเลย โอ้ดอกใหญ่ดีแฮะ โอ้ย มาตำแล้วก็แต่สิบ่มันเนาะบ่าว
แม่น
อ้าว เจ้านางกับบ่าวเอ็มก็มา ดังคงความหมันคือเก่าเนาะ มาพอเห็ดแดง มีแต่ดอกงามๆจ้ะ เห็ดเพิงเขาใหญ่เนาะจุ่มทอแขน ดอกงามๆเนาะ เปื่อยตัวเถาก็มีนะ
ว้าดงามๆเลย พอแล้วจุ่มหนึ่ง
เห็ดผึ้งตับเต่า อุ้ยดอกงามแฮะ ดอกใหญ่ๆหนาๆเลย จ้ะ เห็ดผึ้งตับเต่างามๆจ้ะ ที่เต็มตาเลยจ้ะ ก็จุ่มเนาะ ยาวไปเลย เอาดอกนี้กัน ดอกนี้ไง ปาด <laughs> ดอกนี้
ขาใหญ่เนาะ
จ้ะ ปาด
โอ้
ปูสิ อืมโอ้ โห
จุ่มใหญ่เนาะ
จ้ะ ดอกไงดอกนาเนาะบ่าว
แม่นครับ
นี่
ปุ่น สิเต็มตาแล้วครับ
เต็มตาแล้ว แค่นี้แต่เอามาสามเนาะ
แม่นครับ
สามตา ดอกน้อย พี่ พี่ ปาดพี่ พี่ โอ้ย เห็ดผึ่ง อีตันตีนเตาเนาะ หรือว่าเอิ่นอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นเอิ่นเห็ดผึ่ง อีตันตับควายจ้ะ จ้ะ เต็มตาแล้ว โอ้ยตัวนี้เหลือแต่ขา จ้ะ นี่ โอ้ยจุ่มงามๆเนาะ ใส่ตาที่สามเนาะสองตาเต็มเลยจ้ะ ดอก
ดอกหน่อยมัน
ปูปู
สองดอก
ใส่ สาม
อืมเที่ยวไปแล้ว
มันหกเนาะ ไม่ตองหนา
อืม
จ้ะเดี๋ยวดิ หนึ่งบ่ คือเป็นเป็นปูน โอ้ยดอกเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ ปาด ดอกหนาขาใหญ่เหมือนเดิม หมดเลย มองดูดอกเนาะมันนี่เนาะ โอ้ยยุงกระหลายแฮง บุเคียก็บ่เห็นเนาะ อุ้ย เคลียร์ถือ ดอกใหญ่ดีแฮงเนาะบ่มีขี้ดินเลย มองแต่ดอกแต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
สามดอกงาม
โอ้ยจุ่มเดียวเนาะ ดอกงามเนาะ โอ้ยสาม ดอก ดอกใหญ่ดอกงามเนาะโอ้ โอ้ยเงานี้เนาะ
ใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ ปาด อุ้ย เถาเนาะ ออกแต่ยามใดล่ะมาส่องเบิ่งทุกมื้อ คือจัง แต่ยังแข็งดีเนาะ อุ้ยออกแต่ยามใดเนาะ อุ้ย มุมหนึ่งเนาะ บ่ได้ปาตีนจ้ะ เพราะว่าบ่มีขี้ดินเนาะ ติด นั่งเลย <laughs> ขานเลยนะ บอกงามเนาะ อุ้ย <laughs> จักดอกสี่ สี่ดอกห้าดอก จุ่มเดียวหกดอก นี่ อุ้ย ขักแห้งเนาะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานเนาะมื้อนี้สาวนางก็รอปลาก็ยังคงความหมันคือเก่าจ้าตัวนี้ตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ่ง เห็ด แดงเนาะเห็ดแดงปลาย่างจ้ะ เห็ดแดงหรือว่าเห็ดหลังแหล่จ้ะพี่น้องตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ่งเขาใหญ่จ้ะดอกงามๆจ้ะตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ่งอีตันเนาะเห็ดผึ่งตับเต่าจ้ะ เห็ดผึ่งตับเต่าล้วนๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวนางพายตามาสามตาจ้ะก็ถือว่าหมานจ้ะเกือบเต็มทุกตาจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า